สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะ เนาะมื้อนี้แม่เพ่นก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะ วันที่ สิบสี่เนาะค่ะ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ แม่เพ่นก็จะ มาเอาแนวทางฮานอยเนาะ ของพี่พหัสของเซียนเชียงใหม่ของ อ่าเซียนโคราชนะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องเด้อค่ะคลิปนี้เนาะเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ บ่ว่าจะเข้าบ่ว่าจะหลุดเนาะค่ะก็ให้เป็นแค่แนวทางคือเก่านะคะ เอฟ ซี ค่ะก็ เอฟ ซี ผู้ใดเนาะถ้ามักถ้าชอบแนวทางฮานอย หรือว่าลาวพัฒนาเนาะ ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำแพงได้ทุกเมื่อเด้อค่ะ ช่องนี้เนาะแม่เพ่นก็จะเอา มีแนวทางฮานอยมาฝากมาตอนทุกทุกมือเนาะ บ่ว่าจะเป็นของเซียนใดของอาจารย์ใดเนาะแม่เพ่นนำมาฝากมาตอนทุกมืออยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ทั้งสองเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ทุกเมื่อเนาะ ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดเนาะ มักชอบแนวทางฮานอยเนาะ เอ่อ ก็ ฝากเด้อเนาะฝากช่องน้อยๆไว้กับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะ กะ ตอนนี้แม่เพ่นอยู่หน้าบ้านนะคะ โหระพางามงามค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดเนาะสั่งสนใจเนาะจะสั่งจองบูชาพญาเล็บคุดเนาะ ก็ สั่งจองทักไลน์มาได้ตามเบอร์ที่แม่เพ็ญขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเนาะเบอร์ศูนย์หกห้าสามสี่หนึ่งแปดแปดสามหกเนาะขึ้นหน้าจอให้คือเก่าแต่ละมือเนาะบ่ว่าจะเป็นครีมแคลเซียมหรือว่ายาตาเนาะก็สั่งจองมาได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ เพราะว่ามีบริการเก็บปลายทางแล้วก็โอนจองได้เนาะ <coughs> เป็นจังใดนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้มีผู้ใดเขาแน่ค่ะลูกชิ้นลูกชิ้นทำอะไร มีผู้ใดถูกแน่ค่ะเพราะว่าของพี่พัดก็เขาเนาะของเซียนเชียงใหม่ก็เข้าของเฮียขวัญก็เข้าเนาะ ของปูซีศูนย์ก็เข้านะคะ เอฟ ซี เข้าเกือบทุกอาจารย์เลยส่วนของเซียนโคราชเข้าแค่ตัววิ่งตัวลูดเนาะ ตัวจับคู่พลาดไปเนาะค่ะจับคู่บ่ถึงเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ถึงเก้าซี่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นจับคู่หัวแต่เก้าสามให้เนาะ อันนี้เพ่นอยู่หน้าบ้านค่ะ เอฟ ซี ต้นตะกบใหญ่ขึ้นท่วมหลังคาบ้านแล้วเนาะเพ่นปลูกได้สามเดือนกว่าเองค่ะ เอฟ ซี เมื่อเช้าแม่เพ่นก็ได้ไปขึ้นบ้านบ้านใหม่บ่าวเฒ่ามาเนาะค่ะ เอฟ ซี บ้านเลขที่หนึ่งแปดเนาะ หนึ่งแปดแล้วก็ บ้านใบบ้านใหม่บ่าวเฒ่าเนาะเลขที่หนึ่งแปด แล้วก็มีปู่บอกว่าปู่ฝันเนาะปู่วัดป่ามาทำพิธีให้ก็ท่านบอกว่าท่านฝันได้เจ็ดสามเก้าเนาะค่ะ ส่วนเลขฝันบ่าวเฒ่าก็เป็นสามเก้า ห้าเนาะค่ะสามเก้าห้าเนาะ เพ่นอันท้ายท้ายคลิปอันที่ว่าแม่เพ่นจะลงแนวทางฮานอยของยาขวัญกับอาจารย์ไสวให้เนาะ เอฟ ซี ทางช่องเขาไปเบิ่งได้เนาะค่ะ ก็ตอนนี้เนาะมาเบิ่งแนวทางของพี่พหัสและก็เซียนเชียงใหม่กันก่อนเนาะ แล้วก็เซียนโคราชเนาะนี่ค่ะ ของเมื่อวานนี่ค่ะ ของเมื่อวานนี้เนาะ นี่ค่ะ ของเมื่อวานนี้ของเซียนเชียงใหม่ค่ะเนี่ย เข้าที่เจ็ดเนาะค่ะตัววิ่งตัวรูดก็คือเจ็ดหกหกเจ็ดเนาะเด้อ เอฟ ซี เขาน้อยเดียวเนาะคือน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะ นี่ค่ะเขาน้อยนึงเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนโคราชเนาะ นี่ค่ะ มีสามสี่แต่จับคู่ มาที่สามหาเลยเนาะบ่มีสามสี่เนาะ สามหกสามเจ็ดสามเก้าฮอด แต่ว่ามันออกสามสี่เก้าเนาะค่ะสี่เก้าสี่เนาะ เขาเขาที่รูดสามเนาะ ศูนย์สามเนาะผู้ใดรูดจะได้เนาะมีศูนย์สาม สี่สามสามเก้าสี่เนาะ ส่วนของ นี่ค่ะ ส่วนของพี่พหัสเนาะเขาสองน้อยค่ะ เอฟ ซี เขาทั้งตัวรูดทั้งสองตัวเลยเนาะเขาดีเนาะค่ะตัวรูดของเพิ่นเนาะนี่ค่ะ ศูนย์สามเข้าเพราะว่าตรงกับของยาขวัญเมื่อวานนี่เนาะศูนย์สามวงกลมคือกันเลยเนาะ ออกน้อยปกติเลยค่ะส่วนสี่สามน้อย วี ไอ พี เนาะถ้าผู้ใดรูด ผู้ใดวิ่งก็จะได้เนาะได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ตามนี้เนาะคะของเมื่อวานนี้ มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะฮานอย ของเซียนเชียงใหม่วันนี้วันที่สิบสี่พฤษภาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ เพิ่นให้มาค่ะวิ่งรูดสี่กับสามเนาะค่ะสี่กับสามเด่นที่สี่รองสามเด้อจ้ะ กะจับคู่มาให้ก็มีสี่ห้าสี่หกสี่สองสี่เจ็ดเนาะค่ะสามห้าสามหกสามสองสามเจ็ดเด้อจ้ะ เน้นที่สี่ห้าสี่หกแล้วก็สามห้าสามหกเนาะ แนวทางฮานอย วันนี้ของเซียนเชียงใหม่เนาะ วิ่งรูดสี่กับสามจับคู่สี่ห้าสี่หกสี่สองสี่เจ็ด แล้วก็สามห้าสามหกสามสองสามเจ็ดนะคะ เอฟ ซี เด่นที่สี่ห้าสี่หกแล้วก็สามห้าสามหกเด้อค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ ได้ไปแล้วค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ มาเบิ่งต่อของเซียนโคราชค่ะเนี่ย เซียนโคราชฮานอยวิ่งรูดเจ็ดกับหก เจ็ดกับหกเด่นที่เจ็ดรองหกเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางกันคือเก่าเนาะค่ะบ่ว่า กันเนาะตัวเลขมีเขามีหลุดอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็ให้มาค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เนาะ เด่นที่เจ็ด หนึ่งหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามหกสามนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชนะคะ เซียนโคราชวิ่งรูดเจ็ดกับหกเด่นที่เจ็ดรองหกจับคู่มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เนาะ วงกลมที่เจ็ดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็หกสามนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะตามนี้เด้อค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่เนาะ มาต่อของ พี่พหัสกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ของพี่พหัสวันนี้ วิ่งรูดหนึ่งกับสามค่ะ เอฟ ซี หนึ่งกับสามเด่นที่หนึ่งรองสามเนาะมื้อนี้เนาะ จับคู่ให้หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะสามห้าสามหกสามแปดสามเก้าเนาะ เด่นที่หนึ่งสาม สามห้าหนึ่งเก้าสามเก้านะคะ แนวทางฮานอยของพหัส channel เนาะ วันที่สิบสี่พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้เนาะวิ่งรูดหนึ่งกับสาม เด่นที่หนึ่งรองสามเนาะจับคู่หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้า สามห้าสามหกสามแปดสามเก้าวงกลมให้ที่หนึ่งสาม สามห้าหนึ่งเก้าสามเก้านะเมื่อวานนี้เพิ่นวงกลมให้ศูนย์สามศูนย์สี่เนาะมันออกศูนย์สามนะคะ เด่นเนาะตัวเด่นเพิ่นเนาะ ตามนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะ บ่ว่าจะ เข้าหรือว่าจะ หลุดเนาะค่ะก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ นี่ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะระหว่างแนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่คนโคราชเนาะค่ะแล้วก็พหัส channel เนาะ สามเซียนนำกันนะคะ เอฟ ซี ให้แคปหน้าจอเอาไป พิจารณากันเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะตามนี้เนาะ สุดท้ายนะคะแม่เพ่นก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะเฮงเฮงรวยรวยไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยของช่องน้องคำแพง channel ทุกๆวันเนาะค่ะ ให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยเงินทองค่ะ สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวของท่านแล้วก็ตัวของท่านเองเนาะ ค่ะคลิปนี้แม่เพ่นกะ อย่าลืม ให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง เข้าไปสั่งตำไทยตำลาวได้ทุกเมื่อนะคะรวยๆไปด้วยกันที่บ้านถุงเงินนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อากาศดีเนาะค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ครึมๆเนาะฟ้าอากาศบ่แดดบ่ร้อนเนาะ นี่ค่ะต้นไม้ต้นตอกก็เริ่มเขียวครึ้มเข้ามาแล้วค่ะ อากาศชุ่มชื้น เมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่เนาะค่ะ เอาตามนี้ก็ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ